เขาชนะกันแล้วไอ้นี่เพิ่งจะมาถึง เฮ้ย
แหมนิ้วอ่อนรวงข้าวลำตั้งนานนิ้วยังไม่หุบเลย
ไอ้นี่มันลำได้สวยว่ะ
อ้าว ไปไหนกันหมดแล้วล่ะท่าน
เขาชนะกันแล้วพนม
ชนะแล้ว
จ้า
ไม่แปลกใจ ทำไมกษัตริย์นรบดี จึงต้องใช้ข้านรธามาทำศึก
เพราะอะไร
แม่ทัพผู้กามปัญญาอ่อนนี่ไง
อุ้ย ร้ายจริง
เอาเถอะเพื่อน
เอาไงดี
ถึงในตอนนี้หงสาวดีถอยทัพกลับไปแล้ว นั่นหมายความว่า เรานรธาได้สร้างความดีความชอบ ได้เป็นผู้ที่มีบุญคุณต่อแผ่นดินผู้กามประเทศ
ใช่
ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี ที่ข้านรธา จะได้นำความดีความชอบในครั้งนี้ เพื่อกลับไป ปราบพยศอิราวดีให้จงได้
ล่วงหน้าไปเพื่อน เอาเฮ้ย ไปกลับ
เดี๋ยว อย่าไปไหน
กูกลับไง
มึงจะกลับอะไรขามามึงยังลำมาเลย
ไม่เกี่ยวครับนี่เสร็จศึกแล้วครับคุณนา
ไม่เกี่ยวครับคุณนะ
ผมเสร็จศึกแล้วผมต้องกลับแล้วครับ
ไม่ได้เหรอ
ให้จะให้อยู่ทำไม
ไม่ได้คุณนะคุณนะฟังผมก่อนนะฮะ
ผมไม่ฟังครับผม
มันไม่ได้คือว่าศึกครั้งนี้ผมเป็นคนชนะคุณนะมาที่หลังนะฮะคุณนะไม่เกี่ยวผมเป็นผู้บังคับบัญชาการ มึงต้องฟังกู
แล้วไงวะ
คนมาช้างขี่ช้างกลับคนมาม้าขี่ม้ากลับใครเดินมากูให้เดินกลับแต่ถ้ามึงลำมามึงต้องลำกลับ
เฮ้ย ไม่มีหรอกเว้ยรับกลับอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันไม่ใช่หน้าที่ของกู มันเป็นหน้าที่ของไอ้ตัว
กูไม่ได้หมายถึงลำจับกลับกูหมายถึงว่าลำกลับกลับเมือง
รับกับเมือง
ลำกลับ
โอ้พอดีขอโทษเลย
ทำไมอ่ะ
ผมไม่ได้เรียนมา
ไม่ได้เรียนมา
ผมเรียนแต่ลำออกมา ลำกลับอาไม่เคยต่อให้
มันแน่ไม่มีลำกลับไม่ได้เรียนมา
เราไม่ถูก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูสอนให้ เดี๋ยวกูสอนให้
มึงจะสอนอีกแล้วเหรอ
ลำตามกู
ให้ลำตามมึงอีกแล้ว
ลำตามกู
เมื่อคืนคอมเมนต์กูสนั่นเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้จัดให้แจ่มหมานกระต่ายเต้นมา
อ่า เฮ้ยดูมันลำแน่มันลำหน่อยดิ
ดูนี่วิชาลำกลับ
เฮ้ย
มา โอ้
โอ้
เดี๋ยวพี่พลาดลวง
นี่บันเอวกูสะเทือนถึงเหล็กทางนู้นเลยเหรอ
เขาวางเหล็ก
ลำอย่างนี้เลย
ลำยังไงนะ
ลำอย่างเมื่อกี้
ผมดูไม่ทันสิ
หมานเอาอีกรอบ
เฮ้ยจับตาดูหน่อย ถึงว่าทำไมลูกสอง เอวเขาอย่างนี้นี่เอง
ไปรับมั่งไป
ฮะ
ไปรับมั่งไปกูเสียแรง
มันก้าวขาไหนวะก้าวขานี้ไปอย่างนี้ เฮ้ยพี่ผมดูไม่ทันว่ะ ล้ำผมด้วยรอบเลย
แม่งเหลี่ยมไอ้สัตว์
ผมทำไม่ทันพี่
ผมก็ทำให้มันดู
แม่งเหลี่ยม
ขออีกรอบ
ขอรอบ
เอางี้หมาย อะไรนะน้ำเพชรขอเหรออ๋อ น้ำเพชรขอเซิร์ง ได้กูจัดให้
เอาเซิร์ฟ
เซิร์ง ไป น้ำเพชรเขาขอ มึงจะขัดหัวหน้าได้ยังไงนะพี่เอส
เอาเหรอ กูกะหนีแล้วเนี่ย
น้ำเพชรขอ
ผมไม่ค่อยได้นะพี่เบล
ไม่ได้เหรอ
ไอ้เรื่องนี้ไม่ค่อยถนัดหรอก
ไม่เราเป็นพระเอกเราต้องไว้ทรงหน่อย
นี่อันนิดเดียว
เอา
เอาแค่นิดเดียว
นิดเดียวพอ
เอานิดเดียวนะ
อันนี้เดียวพอ
ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะอย่างมันอ่ะ
เอาเอาเอาไว้เบล
เอาครับนี่นิดเดียวครับ
ไม่เอาหนูคืนตังค์หนูไม่เอาแล้ว หนูไม่เอาแล้วหนูคืนตังค์ ไม่เอาแล้วเออชีวิตหนูพังแน่หนูพังแน่เลยหนูไม่เอา
นี่มึงพูดถึงเรื่องอะไรเนี่ย
มึงขึ้นตามกูเรื่องอะไรกูเล่าให้มึงดู
ไม่เอาแล้วแต่พี่เอจะลองกลับเลยหนูไม่ไหวแล้ว
ไอ้หนูมาก่อนสิลูก
ไอเบลมันยังไปแค่เอวมึงไปทั้งตัวเลยอ่ะ
ผมไม่ค่อยถนัดนะพี่
โอ้โห กูว่ามึงน่าจะเป็นปรมาจารย์ได้แล้วล่ะ
ไปกับเมือง
ไป
มองพูดเล่นอยู่นั่นน่ะ
เอาเฮ้ย แล้วทุกคนก็มุ่งหน้ากลับสู่ พื้นแผ่นดินของต่างประเทศ